สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาอยู่กับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงหกปีซ้อนนะคะ วันนี้น้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมเจ้าตัว Next-Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ สองร้อย แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ มาชมชุดแต่งรอบคันเลยนะคะสำหรับชุดแต่งใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ เราก็ทำการเป็นเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำดำดำด้านนะคะ แบบนี้ แต่ก็ไม่ได้ด้านมากนะคะ <laughs> แล้วก็ส่วนโลโก้ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีช่องว่างเว้นให้สำหรับตัวกล้องของรุ่น Wildtrak นะคะ ตรงนี้นะคะจะไม่มีการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรปิดของกล้องของเรานะคะ ชุดแต่งก็ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งชุดเดียวกันกับเจ้าตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดเดียวกันเลยนะคะ ก็จะทำเป็นสเกิร์ตหน้าออกมาแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง Y นะคะ ชื่อว่า Y นะคะ ก็จะเป็นดูงานหน่อยนะคะ คุณตากล้องคะ เออ ให้ลูกค้าดูงานหน่อยนะคะ แล้วก็นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเพิ่มมุมมิตินะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ตากล้องเขามาเอียงตรงฝั่งด้านนี้นะคะ ว่าให้ดูนะคะว่ามันมีนิมีมิติออกมานะคะ ส่วนด้านหน้าก็เหมือนพวกสเกิร์ตรถเก๋งนะคะ ตรงนี้นะคะ ของเราก็ออกมามาได้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าชุดแต่งชุด Y ของเรานะคะ ส่วนซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นขนาด เก้า นิ้วแบบเรียบเลยนะคะ งานดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ตรงนี้นะคะคำว่า Y ทั้งตัวสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ตรงคิ้วซุ้มล้อนะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ เราก็ใส่เป็นของ Lenso ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับยาง Lenso เหมือนกันนะคะ ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ลายแม็กคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เบ้ารองที่ครอบตัวนี้เราก็แถมให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับสีตัวนี้นะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเหมือนสีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้ รูปร่างรถก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่งออกมาได้ลงตัวมากเลยนะคะ ซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ส่วน roll bar ตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับรุ่นของ Wildtrak นะคะ เฉพาะรุ่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วน บันไดข้างตรงนี้เราก็ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะสำหรับรุ่น Next Gen Ford ของเรานะคะเดี๋ยวน้องจะขึ้นให้ดูนะคะว่าแล้วก็ส่วน roll bar ตรงนี้นะคะเขาก็จะเหมือนทำมาให้แบบไว้เป็นที่จับมือของเราเวลาขึ้นรถแบบนี้เลยนะคะนี่ขึ้นง่ายมากๆเลยนะคะตรงนี้รับน้ำหนักได้สูงนะคะ ส่วนที่ครอบนะคะ ไฟท้ายของเรานะคะเราก็ดีไซน์ออกมาใหม่เหมือนกันนะคะของเรามีชุดแต่งครบเลยนะคะสำหรับโชว์รูมของเรานะคะ ส่วนด้านหลังนะคะคำว่า Ranger นะคะตรงนี้จะไม่ใช่อักษรสีดำนะตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่เราติดเพิ่มมานะคะเพราะว่าคำว่า Ranger เขาจะปั๊มลงมาเป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนะคะตรงนี้นะคะ ส่วนรุ่น Wildtrak ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังตรงนี้นะคะไฟท้าย ไม่ใช่สิไฟเบรกดวงที่สามนะคะก็จะมาอยู่ตรงฝากระบะท้ายนะคะเราจะเปิดกระบะท้ายให้ดูนะคะ เบามากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ <laughs> ตกใจนะคะ แล้วก็พื้นปูกระบะ liner ของเรานะคะก็จะมาจากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะตัวนี้เรียบเนียนนะคะแบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยแบบนั่งก็ไม่เจ็บตูดนะคะตรงนี้นะคะมาพร้อมกับช่องที่มันอ่าต่อสำหรับแหลกยก ของเวลาเราไป ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะคะก็จะยกขึ้นรถได้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับปลั๊กไฟ สองช่องเลย ปลั๊กสามตาให้ด้วยนะคะ พร้อมมากเลยค่ะสำหรับ ไปเขื่อน <laughs> เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะไปชมด้านหน้านะคะ นี่เลยนะคะสำหรับภายในของรุ่น Wildtrak ก็จะดีไซน์มาด้วยด้ายสีส้มนะคะทั้งคอนโซลทั้งเบาะทั้งพวงมาลัยเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้สิบสปีดนะคะตรงนี้นะคะ หน้าจอขนาดสิบนิ้วนะคะไฟห้องโดยสารของรุ่น Wildtrak สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นไฟสีฟ้านะคะ หรูหรามากเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Wildtrak สิบ Speed Auto ของเรานะคะ นี่แหละน้องก็จะ พาทุกคนไปฝากคลิปนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับใครที่ยังมองหาเจ้าตัว Wildtrak สิบ Speed นะคะก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะว่าคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ